หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอเอามาตรการล่าสุดวันนี้ปิดผับสถานที่มีคนมารวมตัวกันห้าสิบคนสถานบันเทิงเริงรมย์ทั้งหมดเพียงพอที่จะระงับการระบาดไหมครับพอไม่พอครับคุณหมอ
ครับ คือ คือคืออย่างนี้คือถ้าเราพูดว่าเราเราดูสถานที่พวกนี้นะครับไม่ว่าเป็นผับสนามมวยพวกนี้ก็คือสิ่งที่กองระบาดเนี่ยได้ไปศึกษาแล้วก็ที่มีการระบาดขนาดนี้ก็คือจุดที่เป็นที่แพร่เชื้อ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับปิดกลุ่มนี้น่าจะเพียงพอแต่อย่างไรก็ตามมันต้องมีอยู่บางรายซึ่งไม่มีอาการแทบมีอาการหรืออะไรพวกนี้ซึ่งเขาอาจจะมีการแพร่หลายกันอยู่เพราะฉะนั้นผมว่ามันต้องปิดหมดทุกที่
อืม ครับ อืม
หมดทุกที่แล้วก็ให้มีอย่างนี้ฮะคือไม่ให้มีการชุมนุมกันในคนที่เรียกว่าใกล้ชิดกันอยู่กันอย่างนี้นะฮะสิบคนห้าสิบคนเนี่ยแต่ที่เห็นว่าระเวลาต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เลื่อนการประชุมวิชาการออกไปหมดแล้ว
ครับ
อะไรเวลายุรแพทย์วิสัญญีสารศาสตร์ต่างเลื่อนออกหมดเลยทั้งที่เขามีความจำเป็นฮะมีนาคมเมษาเลื่อนออกไปหมดเพื่อไม่ให้มีคนมาชุมนุมกันเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดมีการแพร่เชื้อได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรายังมีเคสอยู่ขณะนี้นะประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบราย
ครับ อืม ครับ ครับ
ยังไม่ถึงกับเป็นห้าหกร้อยราย
อ่า
มันอาจจะเพียงพอแต่อย่างไรก็ตามผมว่าต้องให้มีการเรียกว่าพยายามแยกคนอย่าอยู่ใกล้ชิดกันด้วยนะอันนี้สำคัญมาก
ครับ ครับคุณหมอต้องไปถึงขนาดบุรีรัมย์โมเดลแบบนั้นอุทัยธานีปิดจังหวัดแบบนั้นไหมฮะ
ผม ผมผมคิดว่าอย่างนี้ต้องต้องขอบคุณนะที่ทางบุรีรัมย์โมเดลเนี่ยนำไปก่อน
ครับนำร่อง
มันเป็นการทดสอบนำร่องไปก่อนทดสอบไปก่อนว่าเขาเขาเขากล้ามากที่จริงเนี่ยถ้าเราเราปิด
ครับ
จังหวัดนะฮะ
อืม
ด้วยนะแต่ปิดจังหวัดอย่างเดียวไม่ใช่พอนะต้องปิดด้วยนะคือสถานที่เสี่ยงด้วยแล้วก็ทำไอ้เรื่องการไม่ชุมนุมด้วยนะคือไม่ใช่ว่าปิดเฉยๆแล้วข้างในปล่อยไม่ได้
ครับ ครับ คือปิดประตูด้วยแต่ข้างในปิดด้วยหน้าต่างด้วย
ต้องทำด้วย ปิดด้วยเตรียมด้วยเพราะว่าอย่างนี้เพราะเราเพราะเราเรากล่าวว่าอย่างนี้
อ่า
เราเนี่ยไม่อยากให้คนไทยเป็นใช้โมเดลแบบอังกฤษ
ครับ
คือเราไม่อยากทุกคนติดเชื้อแล้วก็ดูซิอ้าวใครหายใครเป็นสร้างภูมิต้านทานใครตายก็ตายไปแล้วไม่ชอบเราเราคิดว่าต้องพยายามให้คนติดเชื้อน้อยที่สุด
เออเออ ครับ
ป่วยน้อยที่สุดแล้วก็ทุกคนเนี่ยมีโอกาสหายแล้วก็รอเวลาสักนิดหนึ่งเผื่อว่าเรามียาหรือวัคซีนเราจะจัดการมันได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บุรีรัมย์โมเดลเนี่ยมันก็ดีฮะถ้ามันได้ผลดีชะงัดแต่ถ้ามันทำร่วมกับเราด้วยอันจริงๆถ้าจะพูดว่าดีไหม
อืม
มันก็ต้องดีกว่าแน่นอนเพราะมันมันมีครบมีการเช็คคนเข้าออกไม่ให้คนนอกด้วยไม่ให้คนนอกเข้ามาด้วยแต่ครั้นี้ที่บุรีรัมย์โมเดลเนี่ยอาจจะเรียกว่า
ฮะ ครับ อืม
มีประสิทธิภาพไม่มากเกินไปกว่าที่การปิดที่เสี่ยงเพราะอย่างนี้เพราะไอ้การปิดไม่ให้คนเข้าไม่คนออก
ครับครับ
มันก็หมายความว่าคนที่จะมีเชื้อ
อืม
มันก็เหมือนกับปิดประเทศอย่างเงี้ยคือถ้าเราบอกว่าสมมติถ้าบุรีรัมย์นี่นะข้างๆมีจังหวัดอะไรบ้างฮะที่เขามีเชื้อไหมล่ะฮะถ้าเขาไม่มีเชื้อคุณปิดไปเขาก็มีไม่เข้ามา
อืม ครับ ครับ
ไอ้คนบุรีรัมย์เองเนี่ยมีคนปิดติดเชื้อก็เพิ่งไงมีแค่คนสองคนหรือไม่มาก
อืมอืม
เขาก็ไม่ออกไป
ครับ
อย่างเงี้ยจริงๆคือทำเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าดีเกินไปดีเกินไป
อ่า คือกันไว้ก่อนอ่า
เออกันไม่ก่อนเพราะว่ามียังมีน้อยมาก
แล้วกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเอาวันนี้เนี่ยวันนี้สุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้ปิดกรุงเทพและปริมณฑลนะ
ยัง ครับ
ต้องปิดไหมครับ
อืมผมผมคิดว่าขนาดนี้มันมันมันอย่างนี้ฮะแหมมันไอ้คำถามนี้ยังตอบยากอยู่นะ
อืม
ถ้าหากจะให้เรียนตรงว่าต้องถึงกับปิดไหมเราอาจจะลองดูอย่างนี้ว่าเราปิดพื้นที่เสี่ยงให้หมดเรียบร้อยนะแล้วทุกคนอยู่แยกอยู่ห่างๆกันเลยให้เต็มที่เลย
ครับ ครับ
ขอดูสักประมาณ เจ็ดแปด วัน
อืม
ดูซิว่าจะมีจะเห็นผลไหมจะเห็นผลมีคนเริ่มน้อยๆลงไหมคือเห็นผลที่ไม่ใช่ว่าดูคนติดเชื้อนะฮะ
จะเห็นผลเหรอฮะ อ๋อ ครับ
ดูว่า การชุมนุมผับต่างๆคือคือผมเข้าใจว่า enforcement คือต้องมีระบบติดตามว่าเมื่อสั่งการงี้ปุ๊บ
ครับ ครับ
คุณต้องไม่ไปแอบประชุมชุมนุมกันนะไม่ใช่ว่าดูคนติดเชื้อนะ <laughs> คือไม่ใช่ว่าปั๊บผมก็ยังมีผับเปิดแอบเปิดอยู่ผมยังมีชุมชนผมยังสนามมวยเปิดอย่างนี้ไม่ได้
ฮะฮะ อืม
ต้องตัดพวกนี้ไปหมดเลยเราต้องดูก่อนว่าเป็นไปได้ถ้าไม่พอโอ้โหแล้วยังมีเคสใหม่ตามมาด้วยนะผมว่าอันนี้ไม่ได้แล้ว
อืม ถ้าปิดแบบนี้อ่ะปิดเอาเฉพาะปิดเฉพาะวันนี้แบบที่มีมาตรการนะครับคุณหมอปิดผับบาร์
ถึง ถึงสิ้นถึงสิ้นเดือน
ถึงสิ้นเดือนนี้นะ
สองสัปดาห์ครับ
ตัวเลขคือถ้าวงทางทางการแพทย์เนี่ยตัวเลขเนี่ยมีโอกาสจะอย่างเช่นวันนี้สามสิบคนสามสิบกว่าคนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันมันมีโอกาสจะลดน้อยถอยลงไปแบบนั้นไหมครับคุณหมอ
คือคือคือถ้ามันปิดมันจะไม่มันจะคือในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะยังจำนวนคนที่ปิดอาจจะยังไม่ไม่ลดลงเพราะว่ามันเป็นของตกค้างของเดิมตกค้างมาแต่พอเริ่มประมาณปลายเดือนเนี้ย
ฮะ ครับ ของเดิมอ่าอืม ครับ
ปลายเดือนนี้ก็มันจะเริ่มเห็นว่าในกรุงเทพ มีน้อยลงแล้วก็ไม่มีรายใหม่ที่บอกว่าอ้าวติดก็ปุ๊บก็อ้าวมาจากผับนู้นมาจากมันจะไม่มี
อืม อืม อืมคือต้องห้ามมีนะต้องห้ามมีนะ
มันจะไปนู่นอ่ามันได้มันไม่ได้เป็นนู่นแต่อย่างนี้ต้องห้ามมีต้องไม่ต้องไม่เขาว่าอย่างนี้นะ
ครับ
ต้องเป็นความจริงนะไม่ใช่ว่าปกปิดนะ
ครับ เพราะถ้ามาจากผับนั่นหมายถึงว่าอ้าวไม่ได้ปิดจริง
เอาไม่ได้ปิดจริงนี่ถึงบอกว่าแต่เริ่มต้นสตาร์ทนี่นะคุณบอกว่าคุณต้องมี enforcement คือ
ครับ
ผับต้องตั้งใจปิดคือผมใช้คำว่าอย่างนี้
อืม
bottom up คือว่าเจ้าของผับต้องยอมปิด
ครับ
ปิดตัวเองไม่ต้องไปบอกให้ใครสั่งหรอกนะแต่ว่ามี
ครับ
enforcement คือมีเจ้าหน้าที่ข้างในหรือว่าเจ้าหน้าที่เดี๋ยวพื้นที่เรื่องต่าง
ฮะ
เข้าไปดูกำกับให้กำลังใจเออใช่ใช่คุณปิดต้องเช็คให้เรียบร้อยปิดหมดทุกคนจริงนะ
อืมอืมอืม อืม
ถ้าปิดจริงปุ๊บให้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรียกว่าภายในช่วงประมาณสิ้นเดือนนี้กับสัปดาห์แรกของเดือน
ครับ
เมษายนเนี่ย ในกรุงเทพเนี่ยมันจะฮวบลงไปเลย
ถ้าปิดจริงสนามมวยสถานที่ชุมนุมทั้งหมดแต่ถ้าไม่ได้อย่างที่หมอย้ำคือน่าจะต้องไปถึงขั้นบุรีรัมย์โมเดล
ปิดจริงมันจะฮวบลงไปเลย อ่าใช่ใช่ ใช่ถ้าเป็นทั้งโมเดลนี่มันจะต้องมีเคสเยอะพอสมควรและอีกอย่างหนึ่งเวลาโมเดลเวลาที่เราดูเราต้องมองอย่างนี้ว่า
ครับ
เราไม่ให้คนข้างนอกกรุงเทพเข้ามาติดเราซึ่งจริงๆมันต้องดูก่อนว่ามันจริงหรือเปล่าว่าคนข้างนอกกรุงเทพมันติดกันเยอะจริงไหมมันมีคนอย่างนี้จริงไหม
ครับ ต้องมีสถิตินะอย่างนี้
เออมีที่ขณะเดียวกันเราไม่ให้คนข้างในกรุงเทพไปแจกเชื้อข้างนอกเอ๊ะอย่างนี้พอมีเพราะว่าตอนนี้เราก็มีหลายรายอยู่คนในกรุงเทพอ่านี่ก็พอบ้างแต่มันมันยังไม่มากที่ขนาดโอ้โหเป็นห้าหกร้อยรายนะผมยังคิดว่าแต่ละรายที่ติดเชื้ออยู่เนี่ยเราสามารถที่จะกำกับแต่ผมอยากจะให้มีเพิ่มอันหนึ่งคือ
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
อยากให้มีการตรวจ ตรวจหาเชื้อนี่นะฮะมันจะต้อง
ฮะ
คล่องตัวกว่านี้นะครับผมคิดตอนนี้มันคงมีอยู่หลายรายที่มาถามผมนี่นะว่า
อืม ครับ
จะตรวจที่ไหนจะยังไง
ถ้าถ้าคล่องตัวกว่านี้จะทำยังไงครับคุณหมอฮะ
คือคล่องตัวอย่างนี้ผมคิดว่าอย่างนี้มันต้องเปิดทั้งระบบว่า บางคนคนไหนมีสิทธิ์คือมันต้องช่วยกันหลายหลายหลายด้าน
อืม
จริงๆก็มีคนบอกว่ามันเข้าหาลำบากเฮ้ยราคาแพงไปไหม
อืม
ท่านมีสิทธิ์ไหมเนี่ยต้องมาช่วยกันหลายอย่างถ้าคนที่มีตังค์พออยากจะตรวจเลยก็ไปตรวจมันต้องมี offer อะไรบางอย่างไม่ต้องไปบอกว่าโอ้ต้องรอให้มีไข้เจ็บคอไอ้นี่มันลำบากเพราะว่า
อืม ครับ ครับ เออ คือขยายเกณฑ์การสอบสวนหน่อย
อ่าขยายเพิ่มมาเพราะว่าเราจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยมีเยอะไหมในกรุงเทพในกทม
อืมอืม
ตอนนี้ผมว่ามีหลายคนที่เขาพร้อมที่จะจะยอมเสียตังค์อะ
ครับ
ไปตรวจยังหาไม่ได้เลยฮะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่ามันต้องเปิดช่องให้เขาตรวจแล้วก็เรื่องเลยแล้วก็ใครตรวจใครเจอปุ๊บอย่าไปตื่นเต้นตกใจรีบรายงานตัวแล้วก็รีบกักกันตัวเองไว้บอกเลยเพราะอีกหน่อยไม่นานเนี่ยผมคิดว่า
อืม อืม
มันจะจะมันจะมียาอะไรอาจจะมียาอะไรบางอย่างที่ช่วยลดไอ้การที่จะให้เชื้ออยู่ในคอตัวเองเนี่ยน้อยลงด้วยนะผมกำลังเรากำลังศึกษาอยู่เช่นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
บางคนอาจจะพ่นคอไหมผมคิดว่าอย่างนี้
อืมอืม
พ่นคอเพื่อลดการแพร่เชื้อไปก่อนตัวเองเป็นไม่เป็นไรแต่อย่าแพร่เชื้อออกไปถ้าคุณคุณแต่ถ้าถ้าว่าติดเชื้อใช่ไหมฮะปุ๊บเราพ่นไอ้พวกไอโอดีนบางอย่างในคอ
ครับ ครับ เพื่อไป stop มันไว้เหรอครับ
เราต้องแบบอะไรเนี้ยอยู่เนี้ยมันไม่ออกมาเนี่ยอยู่กับคุณเดี๋ยวคุณก็หายไปจบไปก็มันก็ดีแล้วก็คุณต้องการอนามัยด้วยโอ้มันก็จะดีมาก
อ๋อ เออๆๆเออ ครับ ครับคุณหมอถ้าถ้าไปในในสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆซึ่งไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ถ้ามันเป็นจริงๆเนี่ย
ครับ ครับครับ
เอาจริงๆนะครับสรรพกำลังทางการแพทย์ทั้งหมดคุณหมอพยาบาลเตียงโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ย พร้อมขนาดไหนมีขนาดไหนเอาจริงๆครับคุณหมอ
<laughs> เอาผมว่าผมคุณลองคุณลองดูที่อู่ฮั่นที่เมืองจีนนี่ฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะขนาดเขาเต็มที่นะฮะเขายังสามารถที่จะเรียกว่า mobilize หรือว่าเกมผมคิดว่าอย่างนี้พอถึงเวลาจริงๆเข้าประชาชนถ้ามีจริงๆงั้นนะ
ครับ
จริงๆจำนวนเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอแต่ผมว่าเรามีแพทย์ที่เรียกว่า ไปบริหารงาน
อืม
ไปทำเพิ่งเกษียณหรือไปสามารถที่จะขอให้เข้ามาช่วยได้ทั้งหมอทั้งพยาบาลไม่ได้แล้วคือตอนนี้ผมเรียนตรงว่าทั้งแพทยสภาแพทยสมาคมต่างๆก็
ระดมระดม ครับ
พยายามช่วยทำทำประกันภัยให้เยอะนะคือโรงพยาบาลต่างทำเราก็จะทำเพิ่มเติมด้วยว่า
ครับๆ
คือเราไม่อาจติดเชื้อแล้วถ้าท่านช่วยทำงานจนกระทั่งถึงสมมติบังเอิญเราไม่คิดอย่างนั้นนะว่าถึงกับเสียชีวิตแบบแบบอู่ฮั่นนี่นะฮะ
ครับ ครับ
โอ้เราจะมีเงินก้อนใหญ่ชดเชยให้ซึ่งแต่เนี้ย
อืม
คุยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งบริษัทที่ผมก็ไม่ได้อยากจะเอ่ยชื่อเขาว่าแต่ประกันเนี่ยเขาสนใจจะมาช่วย
ครับ อืม
แล้วก็มีบริอีกบริษัทหนึ่งก็สนใจจะช่วยระดมทุนหายด้วย
ครับ
ที่จะให้จัดการเรื่องนี้ผมว่าน่าจะมีแพทย์พยาบาลที่จะเข้ามาช่วยดูแลประชาชนของเราได้
อืมคุณหมอสัดส่วนของตัวเลขถ้าคุณหมอประเมินนะครับไปถึงจุดนั้นจริงๆอ่ะมันต้องไปแตะสักเท่าไหร่เพื่อที่จะเทียบกับปริมาณของบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลที่เรามีอ่ะมันพอจะรับตัวได้
โอ้โห <laughs> ผมผมผมดู
มันอยู่ที่สักเท่าไหร่ยังไงคุณหมอ
เราเรามันก็อยู่ที่ว่าหนึ่งเริ่มต้นเริ่มต้นดูก่อนนะว่าเราเนี่ยจะ ถ้าในในเนี่ยเราเราคิดว่าอย่างนี้ฮะ คนที่ติดเชื้อเนี่ยสมมติว่ากทมมีสิบล้านคน
ครับ
สิบล้านคนเนี่ยเราคิดว่าประมาณสักเอาเป็นว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จะต้องติดเชื้อ
อืม
ก็ประมาณเจ็ดล้าน
อืม
เจ็ดล้านคนและเจ็ดล้านคนเนี่ยประมาณ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการน้อยมากหรือมีอาการเบาพวกนี้เหมือนกับเป็นแค่
อืม
โอ พี ดีก็คือรอบไปแล้วประมาณ
ครับ
ห้าจุดหก ล้าน
ครับ
คูณเข้าไปนะฮะนั้นก็จะมีอีกประมาณสิบ
ครับ
หนึ่งประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลองคูณดูนะ ก็คือประมาณเท่าไหร่อะ
เออ
ล้านห้า
เออ
ล้านห้าเนี่ยอาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลอันนี้คุณยุ่งละ
ที่อยู่ในอาการหนัก
ซึ่งเสริมอาการพอสมควรที่เรียกว่าน่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลช่วยดูแลเนี่ย
อืม
ล้านห้ามันมันเป็น add on ขึ้นไปจากปกติซึ่งโอ้โหเยอะฮะ
แต่อันนี้คุณหมอเริ่มต้นจากตัวสมมุติคือสิบล้านประชากรสิบล้านนะฮะ
สิบล้านอ่าใช่ใช่
โอ้โหถ้าถ้าเจ็ดสิบล้านก็คูณเจ็ดเข้าไป
แล้วก็ ก็ก็ต้องกระจายไปตามจังหวัดที่ <laughs> ผมว่าอย่างนี้ก็ถึงว่าเราต้องต้องมีมาตรการในการที่จะชะลออย่างเต็มที่ไงคือกักกันเต็มที่ช่วยเต็มที่ป้องกันเต็มที่เพื่อไม่ให้มันเกิดพรวดในเดือนเดียว
ครับ อืม อืม
หนึ่งจุดห้า ล้านอย่างนี้เป็นต้น
อืมอืม
นี่ยังไม่พูดถึงว่า ไอ ซี ยู นะคือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
อาจจะต้องอาการหนักต้องเข้า ไอ ซี ยู หอพยาบาลที่ต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้
ครับ
อันนี้มันจะยุ่งเหมือนกัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ไม่พูดถึงอัตราตายเพราะผมไม่ชอบเท่าไหร่ในเรื่องนี้
ครับ ครับคุณหมอช่วงท้ายคือผมคุยกับคุณหมอหลายๆท่านมาจนวันนี้มาคุยกับคุณหมอมอเนี่ย วันนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยคนไทยที่ไม่อยากติดต้องป้องกันและใช้ชีวิตยังไงที่จะรอดแน่ๆครับคุณหมอเอารอดคือเอารอดเอาไม่ติดก่อนนะฮะเอาไม่ติดก่อน
โอ้อัน เอาไม่ติดก่อน
เอาไม่ติดก่อน
ถ้าไม่ติดก่อนผมว่าชัดเจนมากเลยหนึ่งท่านก็ต้องอยู่ที่บ้าน
ครับ
เราใช้คำว่า social distancing คือท่านต้องอยู่ที่บ้านรู้จักอยู่กับคนที่ท่านรู้จักไม่มีใครไปติดเชื้อไม่มีใครกลับจากต่างประเทศนะฮะอันนี้คือตัวเองช่วยตัวเองนะ
ครับ ครับ
นะแล้วก็ไม่เข้าไปที่ชุมชนพยายามหลีกเลี่ยงไม่สุดหรือถ้าจะต้องออกไปจริงๆเนี่ยก็ดูที่ในบ้านด้วยมีใครที่จะแข็งแรงพอออกไปแล้วก็จัดการที่จะออกไปจริงๆจำเป็นจริงๆต้องสวมหน้ากากอนามัย
ครับ ครับ
ก็ผมว่าก็ลองใช้ดูนะแล้วก็เป็นจริงๆมันออกไปแล้วนี่นะครับก็พยายามอยู่ห่างกันหน่อย
อืม
นะอย่างเราเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับ อาจจะประมาณสักสองเมตรก็ได้เดินไปเดินมาแล้วก็ในถ้าเป็นไปได้เนี่ยครับในที่ที่สมมติห้างสรรพสินค้าเราต้องไปซื้อของต้องไปซื้อของเงี้ย
อ่า ครับ อืม
ก็น่าจะช่วยเรื่อง ventilation นะคือดูดอากาศออกไปข้างนอกคืออย่าเป็นห้องที่ไม่มีการระบายอากาศเลยอย่างนี้มันจะแช่อยู่ข้างใน
อืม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  อา ครับ
ถ้ามีการระบาดออกไปข้างนอกเลยระบายอากาศไปข้างนอกแล้วมีตัวกรองด้วยมันจะดีมากก็จะช่วย
อ๋อ
ดังนั้นตอนนี้ผมก็ว่าน่าจะปลอดภัยแล้วคือหนึ่งไม่ออกไปที่ชุมชน
ครับ อืม
ท่านก็อยู่ท่านตัวเองแล้วก็ท่านนี้ครับผมว่าก็จะแล้วก็อย่างว่าที่เหลือก็เมื่อจะออกไปข้างนอกปุ๊บท่านก็เหมือนเดิมกินร้อนช้อนกลางล้างมือประจำท่านก็ไปแตะของเมื่อไหร่ปุ๊บโอ้โหก่อนไปก็ต้องล้างมือให้ครบเข้ามาก็ล้างมือแอลกอฮอล์เจลธรรมดานี่ก็ต้องช่วยได้
ครับ อืม อืม
นะเป็นอย่างนั้น
ล้างมือเนี่ยคุณหมอเอ่อชาวบ้านฝากถามนะครับล้างบ่อยขนาดไหนอะล้างเสร็จปั๊บเดี๋ยวต้องไปจับแล้วอะต้องล้าง
ครับ โอ้ คืออย่างนี้ <laughs> คือคือท่านต้องไปดูว่าท่านไปจับของที่เป็นของสาธารณะที่คนอื่นเขาจับแล้วคนอื่นเนี่ย
<laughs> อ๋อ
เป็นเป็นเป็นที่สาธารณะจริงๆนะ
ครับ
ถ้าคนในบ้านรู้จักกันหมดทุกคนจับกันอยู่นี่ยังยอมยังยอมได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีใครเข้ามาจับปุ๊บเนี่ยไอ้นี่ของนี่เรือออกเรือออกข้างนอกอ่าเรืออะไรต่างๆไม่รู้เนี่ยก่อนจะจับท่านต้องล้างมือท่านเองก่อนเพื่อจะเพราะฉันไม่มีอะไร
อา ไอ้ราวรถไฟฟ้านู่นนั่นนี่เออ ครับ อืม
จับปุ๊บก็จับไป เลิกเมื่อไหร่ปุ๊บออกมาปุ๊บท่านต้องจัดการเลยจัดการแล้วก็อย่างก็ไม่ไปแกะเกิดตามหน้านี้เราบอกกันแล้วนี่อันนี้ชัดเจนต้องทำอย่างนั้นนะครับ
อืมอืมอืม อืม ครับถ้ามันไปแกะเกิดตามหน้าเนี่ยมันมันเข้าตรงจุดไหนคุณหมอแล้วติดเชื้อตรงไหนครับ
โอ้มันมีอย่างนี้มันมีแต่มันเข้าช้าๆนะอันนี้ไม่เป็นไรทั้งปาก
เออ อื
จมูกเยื่อบุตาคือมันเป็นเยื่อบุอ่ะทีนี้มันจะเซลล์มันจะเริ่มค่อยๆครับปึ๊บแล้วก็แบ่งๆคราวนี้ในตามันยังมีที่ลงไปจมูกด้วยอะไรแต่ไม่รู้น้ำตาบางทีมันแล้วจมูกมันลงไปข้างล่างด้วยแล้วสุดท้ายก็ลงไปที่หลอดลม
มแค่แค่อย่างเงี้ยเหรอครับ อืม ครับ อื้อฮือ อืม
ลงไปในปอดอ่ะแล้วก็ไม่อยากเป็นถึงขนาดนั้น
อืม อืม
นะฮะ
ถ้ารู้ตัวว่าเริ่มติดเชื้อแล้วครับคุณหมอ ยังไงต่อดีครับ
โอ้ถ้ารู้ตัวแล้วเจ็บเชื้อคือเริ่มมีไข้ไอเจ็บคอเงี้ยท่านก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างมือแล้วก็ไปหาโรงพยาบาล
ครับ อืม
โรงพยาบาลที่ท่านอยู่ก็ที่มันมีเบอร์อะไรหนึ่งสี่สองสองด้วยยิ่งก็จัดการไปเลย
ครับครับ อืม
ท่านก็ไปดูมาขอตรวจเลยว่ามีอาการอย่างนี้ปุ๊บเขาจะสัมผัสใครมาให้ประวัติเต็มที่ชัดเจนอย่าปิดบังผมเชื่อว่าถ้าทุกคนช่วยกันนะไม่ไปปิดบังตัวเองบอกไปเลยไม่ได้มีใครรังเกียจนะฮะช่วยกันแล้วก็ดูกันแล้วถ้าเกิดก็ตรวจให้เลยถ้าวันนี้มันตามเกณฑ์อยู่
ครับ อย่าปิดบังนะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทประกันสังคมท่านป่วยโอ๊ยมันท่านมีสิทธิ์ฟรีอยู่แล้วตรวจเลยแล้วก็จะตรวจให้แล้วก็แยกตัวไว้ก่อนพอเมื่อไหร่ทราบผลใช่ไม่ใช่ก็ว่าอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม อืม ครับคุณหมอครับวิธีการ ถ้าคนป่วยสักคนเอาเป็นภาวะปกตินะฮะไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนไม่ได้สูงวัยมากนัก
ครับ
การป่วยตั้งแต่แรกจนกระทั่งไปถึงวันที่เขาหายเนี่ยคุณหมอประเมินมันกินระยะเวลาสักเท่าไหร่
อันนี้มันก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะเป็นป่วยแบบเบาๆหรือหนักๆอย่างที่เราพูดเมื่อกี้ประมาณ
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
จะเป็นไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีอาการไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
อ๋อ
สิบสี่ วันนี้ก็จะมีโอกาสเนี่ยหายแต่ถ้าใครก็ตามสูงวัยอย่างผมเนี่ยสูงวัยถ้าท่านมีโรคบางอย่างเนี่ย
อื มๆๆ ครับ
วันที่เจ็ดที่เจ็ดที่แปดของโรคนี่นะ
ครับ
มันจะเริ่มบอกแล้วว่าคุณรู้สึกเหนื่อยเจ้าตัวจะรู้ตัวเลยว่าเฮ้ยของฉันนี่
โอ้โอ้ แปลกแน่นอน
แปลกละแปลกละไม่ธรรมดาละหมอเขาก็จะรู้เพราะว่าเขาดูจากชาร์ตเฮ้ยคุณชีพจรคุณเต้นเร็วขึ้นอัตราใจคุณเต้นเร็วขึ้นออกซิเจน
เออๆๆๆ
sat เริ่มไม่ค่อยดี
ครับครับ
เนี่ยแต่ถ้าคุณไม่ดีก็คือวันที่สิบเนี่ยโอ้โหจะต้องไปเรื่องเครื่องนี่คืออาการหนักเครื่องช่วยหายใจที่จะรู้กันเพราะฉะนั้นมันจะมาแตกแยกกันแถวๆวันที่เนี่ยสี่
นี่คืออาการหนัก อื มๆๆ
ห้า หกนี่แหละครับมันจะเริ่มบอกว่า
อื ม
คุณจะไปทางเส้นทางไหนเพราะว่า
อืม
ถ้าคุณมีภูมิต้านทานดี
ครับ
ภูมิต้านทานคุณจะถูกกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นก็จะเริ่มมาสัปดาห์แรกจะมีน้อยๆสัปดาห์ที่สองจะเริ่มดีขึ้นมากสัปดาห์ที่สามที่สี่จะดีขึ้นมากเลย
เออ ครับ อันนี้เส้นทางปกติ
แต่ปกติเขาแต่ถ้าขึ้นทางคุณคุณสู้เขาไม่ได้
อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งคืออย่างนี้บางคนเนี่ยไปรับเชื้อโรคเยอะที่ผมอยากจะเรียนตรงว่าคือถ้าเราไม่สบายปุ๊บต้องรีบพักผ่อน
ครับครับ ครับ
นอนพักผ่อนอย่าไปออกกำลังกายฟื้นคือถ้าเมื่อไหร่ไม่สบายเนี่ยอย่าไปออกกำลังกายเพราะว่าท่านออกกำลังกายท่านต้องหายใจเข้าออกเยอะๆเนี่ยท่านอาจจะสูดเอาเชื้อลงไปเยอะ
อืมๆๆๆ อืม ครับ
คนที่เป็นหนักเนี่ยบางทีเราดูเอ็กซเรย์ปอด ปึ๊บครั้งแรกปุ๊บถ้าเกิดมีจุดขึ้นทีเดียวสิบจุดในปอดแล้วโอ้โหคุณไปสูดเชื้อเข้ามาทีเดียวเยอะมากอย่างนี้ร่างกายจะสร้างภูมิไม่ทันแต่ถ้าคุณเบิร์น
โอ้ อืม
เป็นนิดเดียวแล้วมันค่อยๆลงมาตามหลอดลมหรือไม่เข้าไปปุ๊บยังอยู่จุดเดียวเงี้ยอาอย่างเงี้ยท่านมีโอกาสแล้วเพราะว่า
ครับ อา คือคือมันเห็นเลยใช่มันเห็นเลยใช่ไหมครับ
เห็นเลยเห็นจากเอ็กซเรย์ก็เห็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอซี
อ๋อ
ที ที่ว่าผู้บอกเห็นปุ๊บเนี่ยมันบอกได้เลยว่า
ครับ
คุณรับไปทีเดียวเนี่ยเยอะมากไหม
อืม
ถ้าคุณรับไปนิดเดียวหรือไม่
อืม
เอ ซี ที มาปุ๊บแทบไม่เห็นอะไรเลยมีแค่หลอดนิดหน่อยแสดงว่ามันยังน้อยๆอย่างเงี้ยคุณมีโอกาสที่ภูมิต้านทานจะเกิดขึ้นมาและสร้างทันแต่ถ้าคุณ
ครับ เมื่อไปเจอทางแยกตรงนั้นเนี่ย
ใช่มันจะไป
ปกติก็ปกติแต่ถ้ามันรีบไปโรงพยาบาลเสีย
อ่า อ่าใช่
คุณหมอสุดท้ายจริงๆครับเอาการคาดการณ์ของคุณหมอ มันจะอยู่กับเราไปนานสักเท่าไรภาวะระบาดตรงนี้
อ่ามันนี่มันขึ้นอยู่กับมาตรการที่เราพูดกันนี่นะฮะที่เราเสนอเร่งเร่งด่วนเนี่ยมันมีโมเดลอยู่
อืม
อยู่สองสามโมเดลที่เราคิดกันอยู่เนี่ยโมเดลที่หนึ่งคือเราอยากจะให้โรคการระบาดของโรคเนี่ยจบสิ้นโดยเร็ว
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องให้คนในประเทศไทยเนี่ยติดเชื้อทั้งหมดหรือว่ามีภูมิต้านทานทั้งหมดเราอยากให้ที่มันสงบแล้วก็จบสิ้นโดยเร็วแล้วก็เหลือน้อยๆมากๆนะเนี่ยอันนี้คือหนึ่งอันนี้คือถ้าจบสิ้นคือประมาณเดือนพฤษภาคมแต่หมายความว่าทุกคนเพราะอย่างนี้ฮะ
อืม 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 โอ้
เราเรารู้ว่าระยะสักพักตัวโรคเนี่ยเต็มที่คือประมาณคือเต็มที่คือสิบสี่วันคือประมาณร้อยละเก้าสิบแปด
เออๆครับๆๆอา
มี สองเปอร์เซ็นต์ ที่หลุดไปเพราะฉะนั้นถ้าเราคูณสองคือประมาณสามเพราะฉะนั้นเราก็เต็มที่เลยอย่างที่เห็นรัฐบาลบอกเนี่ยขอถึงสามสิบก็คือสองสัปดาห์แรกเต็มที่ฉะนั้นถ้ามีหลุดออกไปประมาณสองนี่นะคุณกั้นเต็มที่อีกนี่นะมันอาจจะมีอีกนิดนึงคุณก็ไปตามเก็บนี่คุณจะทำง่ายขึ้นแล้วตามเก็บก็รอไปอีกสองสัปดาห์เพราะฉะนั้น
อืม อา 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 เออๆๆครับ
แล้วดูไปอีกนี่ นั้นมันจริงไม่เกินสามรอบน่าจะจบแล้วผมถึงบอกว่าถ้าท่านทำเต็มที่นะ
อืม อืม คือถ้าปิดจริงนะอา
ปิดจริงปิดหมดทุกอย่างหมดนี่นะ มันไม่มีทางไปไหนเพราะเชื้อไปกับคนฮะ
ครับ
มันไม่มีทางจะบินห้องหนไปเที่ยวอะไรได้มันต้องอยู่กับคน
<laughs>
คนนี่แหละเป็นคนนำเชื้อไป
คือถ้าคุณถ้าคุณถ้าคุณหยุดคนได้เนี่ยมันก็นิ่ง
นิ่ง ใช่ นิ่งถูกต้องผมถึงบอกว่า
เออ
แล้วมันต้องทำพร้อมๆกันทั้งทั้งหมดนะพร้อมกันทั้งพื้นที่นะ
ครับๆอืม
หรือว่าถ้าเรามองในสภาพที่เป็นทั้งโลกเนี่ย
ครับ
ที่ผมบอกว่าตอนนี้ประชากรโลกต้องเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าอาจจะต้องขอร้องให้องค์การอนามัยโลกบอกว่าทุกประเทศล็อกดาวน์ตัวเองขอแค่หนึ่งเดือนพออ่ะสองเดือนถึงหนึ่งเดือนก็ได้
เออ สองวีกอาๆๆสองเออ
พร้อมๆกันนะต้องพร้อมๆกันนะไม่ใช่ว่าประเทศไทยสั่งปิด
อื มๆๆๆ
ไอ้นั่นไม่ปิดอ่ะอย่างนี้เสียเวลาเพราะว่าอย่างนี้ผมไม่รู้จะปิดอีกกี่ปี
<chuckles> ครับ หรือกระทั่งชาวบ้านปิดแต่เราไม่ปิด
ไม่ปิดก็ไม่ได้นะคือมันต้องพร้อมใจกันหมดพร้อมกันณบัดนี้ปุ๊บแล้วก็อยู่นิ่งๆแล้วให้ดูมันจะว่าเชื้อมันจะอยู่ตรงไหนมันหนีไปไหนไม่พ้นแล้วมันต้องออกมาในเวลาให้เราเห็นน่ะสิบสี่ถึงยี่สิบแปดวันแล้วเราก็เคลียร์มันให้จบสิ้น
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
มันต้องทำพร้อมๆกันทีนี้ถ้าเนื่องจากว่าเราปิดประเทศเนี่ยมันต้องปิดเพราะว่าถ้าประเทศเขาไม่ยอมปิดที่จริงมันต้องบอกว่าที่จริงรัฐบาลตัวเองต้องบอกตัวเองนะว่าอย่างผมไม่ต้องไปแล้วต้องไปบอกอิตาลีคุณไม่ต้องมาหรอกที่ไม่บอกเขาไม่ได้เขาต้องบอกเองว่าคุณไม่ต้องมาประชาชนเขาต้องอยู่ในพื้นที่เขา
อืม ครับ <chuckles> ครับ
ไม่ไปห้ามเขาทำไม
เออ
เรามึงก็ไปสั่งประเทศเขาที่จริงเขาต้องหยุดมาเองหมดทุกคนนะฮะแล้วเราก็บอกเออคนเราอย่าไปที่เขาด้วยอ่ะจบกัน
<laughs> เออ ครับ อืม
มันต้องอย่างนั้นมันจะจบสิ้นถ้าไม่งั้นก็โมเดลมันก็จะยาวไปเรื่อยๆขอบคุณครับ
ครับได้ ครับคุณหมอขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ